พี่ครับบริษัทที่ผมอยู่ไม่มีวันนักขัตฤกษ์สำหรับ เข้าทำงานใหม่ต้องผ่าน60วันแบบนี้ มีด้วยเหรอครับ ตามกฎหมายนะไม่มีหรอก ขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะครับตามกฎหมายนะไม่มีหรอกแต่ตามสันดานนายจ้างนะมี ตามกฎหมายนะครับลูกจ้าง เมื่อเข้างานเริ่มงานวันแรกเนี่ยก็มีสิทธิ์ทุกอย่างตามที่กฎหมายกำหนดเลย วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดตามประเพณีเนี่ยลูกจ้างก็มีสิทธิ์จะได้หยุดไม่เกี่ยวกับว่าทำงานมาแล้วกี่วัน ผ่านทดลองงานหรือยังไม่ผ่านทดลองงานนะครับมีสิทธิ์เหมือนกันเลย เหมือนลูกจ้างปกติทั่วไปเลยคนเท่ากับคน ลูกจ้างเท่ากับลูกจ้างเมื่อเรามีสถานะเป็นลูกจ้างแล้วนั้นเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนเขาแหละ นะยกเว้นเรื่องลาหยุดพักผ่อนประจำปี ซึ่งกำหนดไว้นะครับมาตรา30เนี่ยให้ลูกจ้างผู้ซึ่งทำงานให้นายจ้างติดต่อกันมาเกิน1ปี1ปีขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์ลาหยุดพักผ่อนประจำปีได้6วันนะครับอย่างน้อย6วันต่อปี